น้าโหน่ง สระแก้วนะครับ ก็มีรอกเข้าได้1ตัวนะครับ เป็นรอก Daiwa Alpha Air นะครับ ตัวนี้เป็นรอก Alpha Air ตัวปี 2016 รอบ 7.2 นะ ตัวนี้ทำการส่งมาล้างเช็คระบบนะครับ แล้วก็ ลูกค้ามีเฟืองมาให้ เปลี่ยนเป็นเฟืองรอบ 7 แล้วก็พร้อมติดคลิกเสียงนะครับปลาลาก เดี๋ยวมาดูอาการก่อนทำนะครับ รอกไม่ลื่นนะ แล้วก็หมุนเนี่ยขึ้นมือ ถึงว่าแหละเอา ชุดเฟืองมาให้ด้วย น่าจะรู้ตัวอยู่นะครับ เฟืองเนี่ยหมุนขึ้นมือมาก สากๆเลย แล้วก็ความลื่นไม่ได้นะ ตัวหนอนก็เละๆนะครับ รอกใช้งาน เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ล้างเช็คระบบเปลี่ยนเฟือง อัปเกรดคลิกเสียงจะเป็นยังไง โหหนอบ ครับน้าโหน่ง สระแก้วนะครับ ก็ส่งงานล้างนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ ตอนนี้ ล้างเช็คระบบนะครับ แล้วก็มีอัปเกรดนะครับ คลิกเสียงปลาลากนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนอะไหล่ลูกปืนพร้อมกับทำถ้วยตายนะครับ มาดูนะครับว่าลอกเสร็จแล้วเป็นยังไง อาการตอนมานะครับ อย่างที่บอกนะ ผมทำคลิปถ่ายคลิปก่อนทำไว้อยู่ ลอกหนืดนะครับ หมุนลั่นสะเทือนมือเลย มาไล่เช็คระบบไปด้วยกันนะครับ ก็ลูกปืนหนอบ ลื่นแล้วนะครับ แต่ก็มีเสียงสากอยู่ แต่เบากว่าเดิมครับ เสียงสากค่อนข้างเบากว่าเดิม แล้วก็ลูกปืนวิ่งพิ้วดีกว่าเดิม ตอนมาก็สากอยู่แต่มันจะหนืดๆกันกลับนะครับ ตัวนี้มีการสากๆมือเลยนะ ลูกปืนกันกลับนะครับ แต่ล็อกอยู่ไม่มีปัญหาอะไร ยังใช้งานได้อยู่ รอบหน้าก็แนะนำนะครับ ให้เปลี่ยนลูกปืนกลับนะครับ นะครับ แล้วก็ลูกปืนที่เปลี่ยนไป เดี๋ยวมาใช้ระบบเบรกก่อน คลิกเสียงปลาลากนะครับ เป็นของปิ่นโตวัดนะ เสียงลั่นเลย มาไล่ที่เบรกนะครับ มีปัญหาเรื่องเบรกหรือเปล่า ผ้าเบรกก็เนียนๆดีนะครับ ล้างอัดจระบีสำหรับผ้าเบรกคาร์บอนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยไม่มีกระเด้าไม่มีอาการสากของผ้าเบรกเลย แล้วก็ เบรกค่อนข้างที่จะไล่ได้ นี่นะครับ ไล่ได้นะ โอ้ เริ่มแน่นแล้วนะครับ แน่นตึบละ เห็นไหม เบรกไล่ได้ปกติ ไม่มีอาการอะไรเลยนะ แล้วก็แขนหมุนได้ปกตินะครับ ลูกปืนใต้เสาเปลี่ยนไปให้ครับ ดูนะครับ แขนวิ่งแบบลื่นๆเลย ตอนนี้ลูกค้าบอกว่า เน้นลื่นใช้งานนะครับ ไม่ได้เอาเนียนขนาดนั้น นะครับ แล้วก็ตัวเฟืองลูกค้าส่งมาเปลี่ยนนะ นี่เป็นเฟืองเก่านะครับ ลูกค้าไปซื้อเฟืองมา เป็นเฟืองมือสองนะ รอบ 7.2 ใส่เฟืองให้ เฟืองก็ถือว่าโอเคดี หมุนไม่ได้ขึ้นมือนะครับ เป็นตอนมา ดูนะครับ ลูกปืนใต้เสาเปลี่ยนไปให้แล้ว1จุด ทีนี้ปัญหาอีกหนึ่งชิ้นนะครับ นอกเหนือจากลูกปืนกลับก็คือตัวยกพีเนียนเกียร์ ตัวนี้มีอาการที่จะสึกๆละ แต่ก็ยังใช้งานได้อยู่ แนะนำว่าให้ใช้อีกสักเดือน2เดือนแล้วก็ส่งมาเปลี่ยนตัวยกพีเนียนเกียร์ กับลูกปืนกลับจบเลย ตัวเฟืองอย่างที่แจ้งนะครับแล้วก็รอกตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างหมุนไม่หนักมือนะครับ ไม่มีคำว่าหนักมือเลยหมุนเนี่ยคือเบาๆจับแบบเบาๆมือเลย ชุดสักชุดยกนะครับสปริงปีกกาสปริงชุดดันไม่คดไม่งอนะครับ นี่จับได้แรงๆไม่มีขัดนะครับ ตัวเฟืองทดแกนตั้งนะครับเฟืองทดแกนตะหนอนเนี่ย เฟืองทดแกนตะหนอนก็ขึ้นขาวๆแล้วนะมีการเสียดสีชำรุดและอาจจะมีการสักๆหน่อยไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่าถ้าให้เนียนเลยก็ต้องซื้อใหม่ตอนนี้ยังใช้งานได้อยู่ เขาค่อยตะหนอนสึกหรอหน่อยๆนะครับมีการสึกหรอหน่อยๆแต่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับใช้งานออกซ้ายออกขวาได้ปกตินะครับไม่มีอาการขัดอะไรเลย ตัวลูกปืนนะครับ ประคองพิเนียนล่างก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับใน CRBB เนี่ย ตัวนี้สากสะดุดลั่นนะครับแก้ไม่หายนะ แล้วก็อีก2ลูกนี้ก็คือมีโดนลูกปืนเทียบมาด้วย ลูกปืนเทียบมาแล้วก็ลูกปืนแท้เนี่ยสากสะดุด ก็เลยเปลี่ยนให้นะครับอันนี้ก็เป็นสปริง สปริงของถ้วยเดิมทีนี้ถ้วยเดิมเนี่ยมันผมสอบถามลูกค้าว่ามีอาการแบบนี้ไหมที่ใช้งานอยู่ดีแล้วตีหนืดไปเลย ก็แก้เป็นถ้วยตายเรียบร้อยนะครับ ทีนี้มาดูความลื่นของตัวรอก ตอนมากับตอนกลับนะครับ ดูนะ คนละเรื่องเลยวิ่งกับระบบเม็ดลาเลยนะ ดูนะครับ ถ้วยตาย ใส่คลิกเสียงแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนจากรอกแบบสภาพไม่ลื่นมา อยากให้แบบลื่นๆไม่สนอะไรครับเอาแค่ลื่นไว้ก่อนจัดให้ครับ ดูนะครับความลื่นตอนมาตอนกลับนะ กดแบงกดก็วิ่งละ โอเคครับผมส่งงานครับ